เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นในทุ่งข้าวโพดแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งหุ่นไล่กาพลันมีชีวิตขึ้นมา แววตาของมันเปล่งประกาย เพราะมันเพิ่งตระหนักได้ว่าต้นข้าวโพดทั้งหมดนั้นคือลูกๆของมันเอง ไม่นาน ชาวนาชราก็เดินเข้ามา หุ่นไล่กาตกใจรีบแข็งทื่อทันที ชาวนาเหลือบมองต้นข้าวโพดที่ยังโตได้เพียงครึ่ง แล้วคิดในใจว่าอีกไม่กี่วันก็คงได้เวลาเก็บเกี่ยว เมื่อชาวนาเดินจากไป หุ่นไล่กาก็เริ่มพูดคุยกับลูกๆของมันอีกครั้ง กลางคืนมันจะเล่านิทานให้ฟัง ส่วนกลางวันก็แสร้งทำตัวเป็นหุ่นฟางธรรมดา ชีวิตอันเรียบง่ายนี้ดำเนินไปอย่างมีความสุข แต่คืนหนึ่ง ความสงบสุขนั้นก็ถูกทำลาย เครื่องเก็บเกี่ยวขนาดมหึมา พร้อมแสงไฟแผดจ้า และใบมีดคมกริบแล่นเข้ามา ข้าวโพดเริ่มล้มระเนระนาด หัวใจของหุ่นไล่กาแทบสลาย ด้วยความโกรธแค้น มันคว้าปืนพกขึ้นมายิงใส่เครื่องจักร แต่กระสุนกลับไม่ระคายผิวเหล็กแม้แต่น้อย มันจึงใช้ไม้กางเขนของตัวเองยิงออกไป แต่เครื่องจักรก็ยังคงแล่นตรงมาอย่างไม่หยุดยั้ง ขณะนั้นเอง ชาวนาเห็นหุ่นไล่กาขยับได้ จึงตกใจหักรถเกี่ยวออก หุ่นไล่กากระโดดขึ้นไปบนเครื่องจักร มันทุบกระจกแตก คว้าพวงมาลัยไว้แน่น เกิดการต่อสู้สุดเดือดจนเครื่องจักรเสียหลักพุ่งชนโกดังข้างทุ่ง เสียงระเบิดดังกึกก้อง เปลวเพลิงสว่างไสวทั่วท้องฟ้ายามราตรี แต่หุ่นไล่กายังมีชีวิตรอดจากเปลวไฟนั้น